ครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับตัวผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องนะครับของโมตูลผมเนี่ยใช้ตัว น้ำมันเครื่องเนี่ยก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ตัวนี้นะไอ้ H-Tech 100เนี่ย 10W40 ผมใช้มาก็ใช้มานานพอสมควรแล้วล่ะซึ่งรอบนี้ผมใช้มาตัวนี้ขี่มาประมาณ 6,000 โลแล้วรู้สึกว่าเกินมาเยอะแล้วล่ะจะต้องเปลี่ยนนะครับ ที่ใช้ตัวนี้นะครับก็จะเป็น H-Tech 100 10W40 สังเคราะห์แท้ 100% นะครับ ก็มาตรฐาน JASO นะครับ API MA2 ตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณตั้งแต่ 250 บาทถึง 350 บาทนะครับแล้วแต่ช่วงเวลาที่เราซื้อนะ ก่อนหน้านี้ผมก็ซื้อประมาณ 350 อยู่ นะครับหลังๆมารู้สึกจะซื้ออยู่ประมาณ 260 280 ประมาณนี้นะ สำหรับ H-Tech 100 10W40 สังเคราะห์แท้ 100% ที่ใช้อยู่ตัวนี้ครับ แต่ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนนะ <laughs> ผมจะมาเปลี่ยนใช้ตัวนี้บ้างเห็นเขาบอกว่าดีเหลือเกินตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณกรุ๊ป3นะเดี๋ยวเราเรื่องกรุ๊ปน้ำมันอะไรเนี่ยมีคนอื่น review ไว้เยอะแล้วล่ะเดี๋ยวเราก็ไปหาดูแล้วกัน นะครับ ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณกรุ๊ป4แล้วก็มีกรุ๊ป5มานิดนึงซึ่งดูจากฉลากนะครับตัวนี้ก็เป็น Motul 7100 15W50 นะครับสังเคราะห์แท้ 100% แล้วมีติ่งมานิดนึงนะครับติ่งติดมาเนี่ยเราจะเห็นว่าอีสเตอร์นะครับตัวนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการสังเคราะห์แท้ 100% นะครับของน้ำมันกรุ๊ป4การผลิตขึ้นมาจาก สารสังเคราะห์แท้ 100% นะครับ ซึ่งตัวอันนี้กรุ๊ป3ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับพูดไว้ก่อนเลย <laughs> แต่เท่าที่รู้เนี่ยตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณกรุ๊ป3นะกรุ๊ป3ซึ่งเทียบเท่าไม่เท่ากรุ๊ป4นะก็น้ำมันเครื่องก็มีตั้งแต่กรุ๊ป1กรุ๊ป2กรุ๊ป3กรุ๊ป4กรุ๊ป5นะครับกรุ๊ป5คือดีสุดแล้วกรุ๊ป1คือเร็วสุดนะ อันนี้อยู่ประมาณกรุ๊ป3กลางๆซึ่งเขาเขียนว่า synthetic 100% ตัวนี้ก็มันก็ไม่ผิดนะมันก็ใช้ได้แต่ถ้าจริงๆแล้วก็คือคุณภาพ ระหว่างกรุ๊ป3กับกรุ๊ป4เนี่ยกรุ๊ป4เนี่ยดีกว่าเยอะนะครับ เนี่ยเขาก็จะมีฉลากบอกนะฉลากบอกก็จะเยอะอยู่ สำหรับตัว 7100 H-Tech 100เนี่ย จะไม่ค่อยบอกอะไรมากนะครับบอกนิดนึงนะครับว่าเป็นมาตรฐาน JASO MA2 อะไรเนี่ยหล่อลื่นสังเคราะห์อะไรว่ากันไปแต่ส่วนของเจ้า 7100 เนี่ยรู้สึกจะลงรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะ ก็เนี่ยมาพร้อมกับเทคโนโลยีอีสเตอร์นะครับนี่เขาก็จะบอกอยู่ตรงตามมาตรฐานของการผลิตรถยนต์ของ BM นะครับ KTM ดูกตินะครับที่แนะนำกับใช้รถจักรยานยนต์นะครับบางรุ่นนะครับแต่ตัวนี้ก็มาตรฐานเดียวกันนะครับ JASO แล้วก็ MA2 นะตัวนี้ก็แพงเอาเรื่องนะตัวนี้นะ ตัวนี้ซื้อมาอยู่ประมาณ580 บาท ตัวนี้ 280 ตัวนี้ 580 ก็เกือบเท่าตัวนะ แต่รู้สึกว่าตัวนี้ก็ราคาสวิงอยู่เหมือนกันนะ แต่ก่อนก็เห็น 600 630 ลดลงมาจนถึง 580 550 อะไรเงี้ย ตัวนี้ 330 ลดลงมาเหลือประมาณ 260 บาท นะครับ ตัวนี้ผมก็จะมาลองเปลี่ยนตัวใช้ตัวนี้ดู ตัวนี้ก็เขาเรียกโมตูลน้ำแดง ตัวนี้เราจะเห็นข้อแตกต่างกันนะครับ ระหว่างตัว H-Tech 100 กับตัว 7001 นะครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยผมใช้ 10W40 แล้วก็ตอนนี้ผมจะมาเปลี่ยนเป็น 15W50 นะครับ ส่วนตัวเลข 10 ตัวเลขข้างหน้ากับตัวเลขข้างหลังเนี่ยไอ้ W10 W40 อะไรเงี้ยเราก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้ว ก็คือตัวเลขข้างหน้าก็อุณหภูมิ นะครับ ตัวเลขข้างหลังก็ความหนืดนะครับ50เอ้ย40 แล้วก็50 50 นี่จะหนืดกว่า 40 นะครับ ซึ่งทำไมผมถึงเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ ผมไปเปลี่ยนที่ศูนย์นะ ผมไปเปลี่ยนที่ศูนย์เนี่ย ศูนย์เขาก็เติมตัวนี้ให้ผมนะ 15W50 ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องของ Yamaha นะครับ ของอะไรก็แล้วแต่ผมไปเปลี่ยนที่ศูนย์ ที่ศูนย์เขาก็เติมตัวนี้ให้นะ แต่หลังๆมาผมก็มาเปลี่ยนเป็นตัวนี้ ตอนนั้นไม่ได้ออกทริปบ่อยเท่าไหร่นะครับ <laughs> ไม่ค่อยได้ออกทริปเลย นะครับ ก็ใช้เป็นตัวนี้ขี่แค่ไปทำงานนะครับ ในเมืองนิดๆหน่อยๆ เครื่องมันไม่ได้ทำงานหนักนะในระยะทางไกลๆนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้นะครับ 10W40 พอหลังๆมาเนี่ยออกทริปแทบทุกเดือนเลย <laughs> เดือนละครั้ง2ครั้งนะครับ ก็เลยว่าโอเคทางไกลบ่อยนะครับ แล้วก็อายุรถก็ประมาณ 4 ปีแล้ว นะครับ ก็เลย เขาเรียกว่าอะไรนะ การสึกหรอของรถนะครับ ตัวความหนืดของน้ำมันก็จะไปช่วย อุดรอยรั่วพวกนี้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรล่ะ การสึกหรอที่มันวิ่งอย่างหนักหน่วงมา แต่ในแต่ละทริปแต่ละทริป หรือกระบอกลูกสูบแหวนอะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะไปช่วยอุดได้ ก็คือจะทำให้เสียงรถนิ่มขึ้นนะครับ ความหนืดนะครับ แต่เหมาะกับการขี่ระยะไกล ซึ่งผมอยากใช้นะครับ เพราะว่า <laughs> ขี่ไกลมาก 800 โล 1,000 โลเงี้ยนะครับ ก็เลยอยากลองเปลี่ยนดู นะครับ เขาเรียกโมตูลน้ำแดงนะ เผื่อใครจะไปหาใช้ ซึ่งการที่ผมจะมาใช้ตัวนี้เนี่ย แน่นอนผมก็ไม่ได้มาใช้พร่ำเพรื่อนะ ต้องไปดูรถผมด้วยนะครับ ว่าเขาให้ใช้เบอร์อะไร นะ เดี๋ยวผมจะไปดูนะครับ นี่ได้มาแล้วนะครับ คู่มือนะครับ ตัวนี้คู่มือของ Yamaha นะครับ MT-07 เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาแนะนำให้ใช้อะไรกันแน่ นี่นะครับหน้า 9-1 น้ำมันเครื่องนะครับของ ตัวนี้นะครับที่แนะนำนะครับ นั่นก็คือ Yamaha Blue นะเกรดความหนืดนะครับอยู่ที่ 10W40 นะครับ จริงๆแล้วต้องใช้ 10W40 นะครับ ซึ่งครั้งแรกที่ผมไป service ศูนย์นะ ที่ผมเคยบอกนะครับว่าศูนย์เขาก็ใส่ตัวนี้ให้ ตัวที่เป็นของ Blue นะ Yamaha Blue เนี่ย ก็คือใส่ 15W50 ให้ ซึ่งพอผมมาเปิดดูตัวเนี้ย ผมก็เลยเปลี่ยนมาเติมเป็น 10W40 นะครับ ก็เติมมาตลอด 2 ปีกว่าแล้วมั้ง ครั้งนี้จะมาเปลี่ยนเป็น 10W50 เหมือนเดิม เพราะว่ารู้สึกว่ารถแล้วก็อายุการใช้งานเยอะ แล้วก็ผมต้องออกทริปบ่อยๆนะครับ ก็เลยจะมาเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ก็ใครที่เติมน้ำมันนะครับ ก็พยายามดูคู่มือไว้ก่อนนะครับ ว่าคู่มือแนะนำที่เท่าไหร่ ส่วนตัวนี้มาตรฐานนะครับ API นะครับ หรือสูงกว่ามาตรฐานอะไรเงี้ยเขาก็แนะนำอยู่มาตรฐาน JASO MA นะครับ MA ในที่นี้เนี่ยมันก็มีตั้งแต่ MA เฉยๆจะเป็นสกูตเตอร์ MA 1เป็นพัฒนาขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง แล้วก็ MA 2ก็พัฒนาขึ้นมาสูงสุดแล้ว ตัวนี้ของเราก็เป็น MA 2 MA 2นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้ ส่วนน้ำมันเครื่องของ MT-07 เนี่ยไม่เปลี่ยนไส้กรองนะครับ ก็อยู่ที่ 2.3 ลิตร ถ้าเปลี่ยนไส้กรองด้วย ครั้งนี้เราจะเปลี่ยนไส้กรองด้วยนะ ต้องเติมอยู่ที่ 2.6 ลิตร ผมก็เลยได้มา 3 ขวด 3 กระป๋อง ถึงจะเติม 2.6 เอ้ยถึงจะเติม 2.3 ก็3ป๋องเหมือนกันแหละ มันก็จะเหลือประมาณ 600 700 มิลลิลิตรนะเนาะ ก็แนะนำนะครับ คนที่จะเติมก็ให้ดูคู่มือเป็นหลักก่อนนะครับ ส่วนที่เรื่องตัดสินใจจะใช้เบอร์ไหนก็ ดูกันอีกที ดูการใช้งานแล้วกัน ตัวนี้ผมใช้งานเดินทางไกลนะ ผมเลยอยากลองเปลี่ยนดูแล้วก็ขี่ยาวๆนะครับ บอกว่าดีเหลือเกิน อยากลองเปลี่ยนเหมือนกันโมตูลน้ำแดงเนี่ย ก็มีประมาณนี้ ซึ่งคราวนี้เราจะเปลี่ยนนะครับ ก็จะเปลี่ยนพร้อมกับตัว เปลี่ยนยกชุดเลยนะครับ นั่นก็คือ ตัวกรอง ผมก็จะเปลี่ยนยกชุดเลยนะ เปลี่ยนกรองด้วยกรองนี้ผมก็ ของ Yamaha นะครับ ตัวนี้ก็ตรงรุ่นก็ไม่มีอะไร กรองของ Yamaha ไม่ได้เป็นกรองแท้กรองเทียมอะไรเรียกกรองแท้กรองเทียม มันก็มีกรองแท้กรองเทียมกรองเทียบ นะก็มี 2-3 อย่างนี่แหละที่เขาใช้กันนะ ตัวนี้เราก็ใช้กรองของศูนย์นะครับ Yamaha ตัวนี้เป็นรุ่นอะไรวะเนี่ยถ้าใครจะลองเปลี่ยนดูก็ลอง search ดูตามนี้แล้วกันนะครับ ของ MT-07 รู้สึกจะใส่ เขาระบุบอกว่าเนี่ย แต่เท่าที่รู้นะ ถ้าจะรู้รู้สึกจะใส่ของ MT-07 ที่เป็น Big Bike น่าจะใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ ตั้งแต่ R3 จนถึง MT-09 MT-10 พวกอะไรนะ R1 R6 นะครับ ก็ลองดูนะครับ ไม่แน่ใจนะ แต่ผมว่าน่าจะได้นะ ลองถามศูนย์ดูก็ได้ จริงๆก็โทรหาศูนย์นะ พวกก็ <laughs> ถามรุ่นนี้ว่า ก็ให้ซื้อมาเลย นะครับ นี่ อันนี้ก็ผลิตในไทยนะครับ ตัวนี้ Yamaha รูก็จะประมาณนี้นะครับ ของแท้ของเทียม ของเทียบ ก็จะต่างกันไปอะนะ มันจะมีทั้งมีแม่เหล็กดูดเศษเครื่องยนต์เศษอะไรพวกนี้นะครับ ก็ มีหลายแบบ ก็จะเปลี่ยน อันนี้เราจะเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ซื้อมาด้วยนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ Liqui Moly ตัว Liqui Moly Shooter ตัวนี้ก็จะใช้ทำความสะอาดเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เขาเขียนไว้อยู่ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับ ทำความสะอาดภายในเครื่องยนต์นะครับ จักรยานยนต์ นะครับขจัดสิ่งสกปรกในเครื่องยนต์ ช่วยละลายคราบสกปรกในน้ำมันเครื่องให้ออกพร้อมกับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ นี่ก็ประมาณนี้คุณสมบัติมันนะครับ วิธีใช้ก็เติมลงไปแล้ว เดินรอบต่ำประมาณ 10 นาที แล้วจึงจะถ่ายน้ำมันเครื่องออก 80 มิลลิลิตรต่อน้ำมันเครื่อง 1-2 ลิตร อันนี้ของผมประมาณ 2.3 ลิตร เต็มที่ก็ 2.6 ก็ผมก็ใช้แค่ 80 มิลลิลิตรนี่แหละก่อน นะครับกระป๋องหนึ่งหมดพอดีนะครับ แน่นอนเขาแนะนำมาก็คือก่อนที่จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ เติมเข้าไป แล้วก็สตาร์ทเครื่องรอบต่ำไว้ประมาณ 10 นาที แล้วก็คอยถ่ายน้ำมันเครื่องออกถึงจะครบสูตรของมันนะก็ลองดูนะครับ ยังไม่เคยเหมือนกันนะ ลองดูว่าน้ำมันเครื่องจะออกมาเป็นยังไงนะครับ Liqui Moly Shooter นะครับ ก็สุดท้ายนี้ ก็ลองดูนะครับ เดี๋ยวเราจะไป review นะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันดูว่าน้ำมันเครื่องจะเป็นยังไง ยังไม่เคยเปลี่ยนนะ เดี๋ยวลองดูว่า <laughs> เปลี่ยนแล้วมันจะดีขึ้นหรือเปล่า แต่มันต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ 6,000 กิโลแล้ว ลากยาวมาตั้งขนาดนี้ โอ้โห เกียร์แข็งตึ๊บเลย ลงไอ้เข้าเกียร์ดีปักปักปักโอ้โห ขาแทบหัก อ่ะ ลองดู เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันนะครับ